หลังจากไตรมาสหนึ่งนะครับงบของบริษัทจดทะเบียนในสหรัฐเนี่ยก็ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วมี สี่ ข้อสรุปง่ายๆ ดังนี้นะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับแน่นอนหุ้น tech ไปต่อนะครับงบการเงินออกมาดีมากๆ โดยเฉพาะกลุ่ม เจ็ด นางฟ้าทำให้ผลประกอบการบวกถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ปีต่อปีนะครับกลุ่มนี้ถามว่าคำแนะนำคืออะไรนะครับให้กระจายการลงทุนไปอยู่ในกลุ่มที่เป็นขนาดกลางขนาดเล็กมากขึ้น โดย BlackRock หวังว่าจะสามารถตีตื้นฟื้นกลับขึ้นมาได้ในช่วงปลายปีนะครับข้อที่สองนะครับเห็นการเทเงินลงทุนขนาดใหญ่แน่นอนว่าเป็นเรื่องของการพัฒนา เอ ไอ Cloud Service นะครับแล้วก็ Data Center เหล่านี้เป็นทิศทางสนับสนุนให้นวัตกรรมอย่าง เอ ไอ เข้ามาสร้างมูลค่าใหม่ๆแน่นอนนะครับคำถามก็คือว่าหุ้นจะลงไหมลงทุนเยอะขนาดนี้นะครับต้องบอกว่า เจ็ด นางฟ้าเลือกแล้วไม่มีผิดหวัง การลงทุนแนะนำตอนนี้นะครับให้เลือกลงทุนกลุ่มที่จะได้ประโยชน์จากเม็ดเงินลงทุนมหาศาลตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนที่มี Data จำนวนมากเป็น Data Supplier หรือว่าคนที่เก็บข้อมูลตรงนี้ ในส่วนที่เป็น Privacy Security และก็ Storage นะครับข้อสรุปที่สามนะครับ